เจ๊งแน่ ถ้ายังใส่ไข่ปูม้าแน่นขนาดนี้ ตักทุกคำ เจอไข่ปูม้าทุกคำ ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกครับ แต่พอได้ลองแกะกระปุกดู โอ้โห ไข่แน่นปึก ทางร้านยังรับประกันด้วยว่า ถ้าตักไม่เจอไข่ปูเนี่ย ยินดีคืนเงินให้ทันที 10 เท่า ทักหาแอดมินได้เลยครับ เรื่องของเรื่องก็คือมีลูกค้าท่านหนึ่งเนี่ยทักเข้ามาสั่งน้ำพริกสีสมุทรและถามว่าน้ำพริกไหนอร่อยที่สุด แต่รู้สึกว่าลูกค้าอยากรู้เกี่ยวกับรสชาติของน้ำพริกไข่ปูเป็นพิเศษ และผมก็ตอบว่าอร่อยทุกเมนูครับ อร่อยทุกสูตรแน่นอน แต่ละสูตรจะมีรสชาติที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน อร่อยคนละแบบ แต่ถ้าลูกค้าชอบรสชาติแบบทานง่ายๆเนี่ยผมขอแนะนำน้ำพริกปูม้าครับแค่มีข้าวสวยร้อนๆไข่ต้มหรือไข่ดาวก็ดีแค่นี้ก็บอกได้แล้วว่าร่อยนัดร่อยสุดแล้วแต่ถ้าใครชอบรสชาติแบบสามรสเนี่ยผมขอแนะนำเป็นน้ำพริกไข่ปูม้าครับตักทุกคำเนี่ยเจอไข่ปูม้าทุกคำแน่นอนเป็นเมนูยอดฮิตในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับและเมนูถัดไปที่กำลังเป็นดราม่าสดๆเลยก็คือน้ำพริกแกงไตปลาที่มีสำนักข่าวจากต่างประเทศเนี่ยจัดอันดับว่าเป็นเมนูที่ยอดแย่ที่สุดนะครับผมเองก็อยากให้ลองนะครับรสชาติน้ำพริกแกงไตปลาเนี่ยบอกเลยว่าเผ็ดร้อนจัดจ้านถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องสูตรจากใต้แท้ๆขนาดผมทานเผ็ดเยอะๆไม่ได้เนี่ยยังต้องขอลองทานดูปรากฏว่ามันเผ็ดร้อนจริงครับแต่ไม่ถึงขั้นที่ขนาดเผ็ดจัดจนทานไม่ได้และอีกน้ำพริกหนึ่งที่สั่งกันเยอะสุดก็คือจะเป็นน้ำพริกปลาอินทรีบอกเลยว่ากินกับอะไรก็เข้ากันหมดอย่างเมื่อคืนเนี่ยผมลองเอามาทานคู่กับมาม่าเกาหลีเนี่ยผมอึ้งเลยครับเป็นเมนูที่คาดไม่ถึงว่าเป็นเมนูที่ทานแล้วจะอร่อยมากๆลงตัวสุดๆสำหรับใครที่ไม่ทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยสามารถทานกับข้าวสวยร้อนๆไข่ต้มไข่ดาวหรือจะไข่เจียวก็ยังดีครับทั้ง4เมนูเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนแต่ยังคงรสชาติของชาวเลที่ถนอมอาหารกันมาอย่างยาวนานนี่คือบทสนทนาที่ผมคุยกับลูกค้าท่านหนึ่งและเขาก็จัดเซตสีสมุทรไปลองทานผลลัพธ์หลังจากที่เขาได้ลองชิมก็คือกลับมาซื้อซ้ำจนกลายเป็นลูกค้าประจำไปเลยครับหากท่านใดกำลังลังเลผมอยากแนะนำที่จะให้ชิมเซตสีสมุทรก่อนครับเพราะทุกคนที่ทักเข้ามาเนี่ยจะถามคำถามเดียวกันเกี่ยวกับน้ำพริกแบบนี้บ่อยมากเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมมาตอบให้หายข้อสงสัยแล้วกันนะครับ